การพัฒนาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปีพุทธศักราช 2536 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 ให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินงานโครงการพัฒนาโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเพื่อการกระจายโอกาสสำหรับนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศจำนวน 12 แห่งโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาบ่มเพาะนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษให้มีคุณภาพระดับเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ ต่อมาเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 ได้รับพระราชทานพระอนุญาตให้ขนานนามใหม่ว่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย และเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2562 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตามอุดมการณ์เป้าหมายการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนอย่างต่อเนื่องต่อไป และเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพัฒนาจัดตั้งโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพิ่มอีกจำนวน 6 แห่งเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่เขตบริการตามเขตตรวจราชการของสำนักนายกรัฐมนตรีได้แก่ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยลำปาง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยกำแพงเพชร โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสุพรรณบุรี โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยกาฬสินธุ์ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยอุบลราชธานี และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสระแก้ว ตลอดระยะเวลาของการเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ตามมติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 โรงเรียนได้จัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ให้ผู้มีศักยภาพสูงเยี่ยมเป็นทั้งคนดีและคนเก่งสามารถศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำทั้งในและต่างประเทศเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นนักวิจัยนักประดิษฐ์และผู้สร้างนวัตกรรมที่มีจิตสาธารณะมีจิตวิญญาณมุ่งมั่นที่จะกลับมาช่วยพัฒนาประเทศชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถของตน ด้วยหลักสูตรที่เข้มข้นและยืดหยุ่น เน้นวิธีการจัดการเรียนการสอนด้วยการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนสามารถเลือกเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามความรัก ความถนัด และความสนใจได้ เมื่อจบการศึกษา นักเรียนแต่ละคนจะได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ต่างกันไป ตามศักยภาพและความถนัดของตนเอง ในขณะเดียวกัน โรงเรียนก็ได้ให้ความสำคัญสูงต่อการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ภาษาอังกฤษคือกุญแจสำคัญต่อความสำเร็จทางด้านการเรียน การศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคต กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ยังได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยพี่เลี้ยง และหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศอีกจำนวนมาก เช่น สวทช สสวท สอวช สทน เป็นต้น และยังมีความร่วมมือทางวิชาการกับ Super Sci High School และสถาบันโคเซนประเทศญี่ปุ่น และมหาวิทยาลัยโอตาโกประเทศนิวซีแลนด์ ส่งผลให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้อยู่ในระดับเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ โดยพิจารณาจากผลงานที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปแสดงและแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติที่ได้รับรางวัลกลับมาเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นผลการประเมินพิซซ่าของโรงเรียนยังมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศ OECD อีกด้วย ด้วยทักษะทางวิชาการ ทักษะทางด้านการวิจัย และความสามารถในการคิดค้นนวัตกรรมของนักเรียน ส่งผลให้โครงงานและนวัตกรรมที่นักเรียนได้พัฒนาขึ้น ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้แทนประเทศไทย ไปแสดงและแข่งขันในเวทีนานาชาติ และได้รับรางวัลกลับมาเป็นจำนวนมาก เช่น การแข่งขันในงาน Regeneral ISEF 2022 ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลก มีโครงงานเข้าร่วมการแข่งขัน 1,410 โครงงาน นักเรียน 1,750 คนจาก 130 ประเทศ นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศ และตัวแทนของประเทศในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกนำเสนอโครงงานเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม Globe 2022 ร่วมกับตัวแทนของแต่ละทวีปทั่วโลก นักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ที่สำเร็จการศึกษาแล้วสามารถเข้าศึกษาต่อทางด้านสเต็มในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้จำนวนหนึ่งยังได้รับทุนศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวิจัยที่ดีที่สุด 100 ลำดับแรกของโลกอีกด้วย เช่น University of Oxford, Imperial College London, The University of Tokyo และ Seoul National University เป็นต้น โดยศึกษาในกลุ่มสาขาวิชาชีพ 3 กลุ่มใหญ่ โดยมีร้อยละของจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 ดังนี้ กลุ่มที่ 1 ด้านการผลิตและอุตสาหกรรม 56%กลุ่มที่ 2 ด้านการบริการทางการแพทย์และที่เกี่ยวข้อง 22%กลุ่มที่ 3 ด้านการสนับสนุนและสังคม 22%ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีนักเรียนเก่าของโรงเรียนจำนวนมากที่สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์ และผู้สร้างนวัตกรรมที่มีความสามารถสูงเยี่ยม มีจิตวิญญาณมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศ มีเจตคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมโลกและธรรมชาติ สามารถสร้างองค์ความรู้และพัฒนานวัตกรรมต่างๆได้ในอนาคต ช่วยพัฒนาประเทศชาติให้ดำรงอยู่และแข่งขันได้ในประชาคมโลก เป็นสังคมผู้ผลิตที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น สร้างสังคมแห่งภูมิปัญญา สังคมแห่งคุณภาพและแข่งขันได้ และสังคมที่ยั่งยืนพอเพียง มีความสมานฉันท์เอื้ออาทรต่อกัน ความสำเร็จในระยะยาวของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย จึงอยู่ในจำนวนนักเรียนเก่าของโรงเรียนที่จะไปมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ มีส่วนสำคัญในการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมต่างๆ เป็นหัวรถจักรช่วยขับเคลื่อนประเทศชาติ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีภารกิจที่สำคัญอีกด้านหนึ่งคือ การให้บริการวิชาการเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอน และการอนุญาตให้โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ ซึ่งกระจายอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ใช้ห้องปฏิบัติการต่างๆของโรงเรียนอีกด้วย ครูและนักเรียนของโรงเรียนยังได้ร่วมดำเนินงาน โครงการบริการวิชาการสำคัญๆอีกหลายโครงการ อาทิ การอบรมครูตามโครงการขยายผลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการขยายผลการศึกษาคุณภาพโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยความร่วมมือกับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ โครงการพัฒนาคุณภาพวิชาการ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และโครงการจิตอาสาเป็นต้น การพัฒนาโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ได้ประสบความสำเร็จตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ในระดับหนึ่งแล้ว ก้าวต่อไป โรงเรียนจะยังคงมุ่งมั่นภารกิจในการบ่มเพาะและพัฒนานักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในทุกด้านในระดับดีเยี่ยม เป็นทั้งคนดี คนเก่ง คนที่มีทักษะและจิตวิญญาณของการเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์คิดค้น และผู้สร้างนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีที่มีความพร้อมในการศึกษาต่อเพื่อพัฒนาไปเป็นหัวรถจักร ช่วยขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป